สวัสดีค่ะ พบกับครูต๊อกใจนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืชนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันเนาะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถพบเจอได้ทุกหนทุกแห่งนะคะ ซึ่งพืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้โดยอาศัยปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพืชที่เราพบเจอได้นะคะ เช่น ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว ต้นมะละกอ ต้นเข็ม ต้นกุหลาบ หรือผักคะน้าเป็นต้นนะคะ พืชแต่ละชนิดนะคะจะจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่แตกต่างกันเนาะ ตัวอย่างพืชบางชนิดที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ เช่น สาหร่าย ผักตบชวา บัว จอก แหนนะคะ เป็นต้นเนาะ ก็คือพืชที่ชอบน้ำ เจริญเติบโตได้ดีในแหล่งน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาตัวอย่างพืชบางชนิดที่เจริญเติบโตอยู่บนต้นไม้อื่น ยกตัวอย่างเช่นกล้วยไม้นะคะ และกาฝากเนาะ กาฝากคืออะไร กาฝากก็คือพืชที่ดำรงชีวิตอยู่บนต้นไม้ต้นอื่นนั่นเองนะคะ โดยต้นกาฝากเนี่ยจะอาศัยเกาะเพื่อที่จะดูดน้ำและดูดสารอาหารนะคะ ที่ต้นไม้ต้นที่ต้นกาฝากเกาะอยู่เนี่ยสังเคราะห์แล้ว และชื่อของต้นกาฝากเนี่ยเราจะเรียกตามชนิดของต้นไม้ที่พบนะคะ เช่นต้นกาฝากมะม่วง ต้นกาฝากมะขามนะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อมาปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ซึ่งพืชทุกชนิดเนี่ยต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างเลยนะคะ ในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตนะคะ เช่นน้ำแสง อากาศ ดิน แล้วก็อุณหภูมินะคะ ที่เหมาะสมนะคะ การที่พืชเนี่ยจะเจริญเติบโตใช่ไหมคะ พืชก็ต้องเป็นเมล็ดมาก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของเมล็ดนะคะ มีทั้งหมดสามส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยมีเพื่อไว้ป้องกันอันตรายให้กับเมล็ดนะคะ ป้องกันอันตราย ให้กับเมล็ดที่อยู่ภายในนะคะต่อมาส่วนที่สองก็คือต้นอ่อนนะคะและส่วนที่สามคืออาหารที่สะสมไว้สำหรับต้นอ่อน ก็คืออาหารที่สะสมไว้เลี้ยงต้นอ่อนนะนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูลำดับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ยกตัวอย่างโดยต้นถั่วนั่นเองนะคะอ่าเมื่อเรานำเมล็ดของต้นถั่วนะคะไปเพาะปลูกอ่าและได้รับน้ำและอุณหภูมิที่เหมาะสมอ่าต้นอ่อน ในเมล็ดเนี่ยก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็มีรากงอกออกจากเมล็ดเจริญลงสู่ดินอ่าส่วนลำต้นเนี่ยก็จะค่อยๆเจริญขึ้นสู่ผิวดินนั่นเองนะคะ ขณะที่ต้นอ่อนเนี่ยเจริญเติบโตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะก็คือลำต้นนะคะลำต้นของต้นอ่อนเนาะจะแตกกิ่งก้านอ่าแล้วก็มีใบมากขึ้นนะคะพอเวลาผ่านไปลำต้นก็ค่อยๆสูงและใหญ่ขึ้นนะคะอ่าเมื่อพืชเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่นะคะก็จะมีดอกนะคะเกิดเป็นดอกขึ้นมาอ่าแล้วก็มีผลนะคะอ่ามีผลซึ่งภายในผลเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่ด้วยนั่นเองนะคะอ่า พืชจะเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ดีเนี่ย ย่อมต้องการสิ่งแวดล้อมนะคะที่จะช่วย สร้างให้เกิดการเจริญเติบโตเนาะอ่า ทั้งยังต้องอาศัยปัจจัยที่จำเป็นเพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของพืชด้วยเหมือนกันนะคะน้ำและแสงและอากาศนั่นเองนะคะมีดินแล้วก็อุณหภูมิด้วยนะคะ เมล็ดเนี่ย สามารถงอกเป็นต้นใหม่ได้เมื่อได้รับน้ำและอุณหภูมิของอากาศที่เหมาะสมนะคะ เมื่อพูดถึงพืชเนาะพืชบางชนิดเนี่ยก็จะชอบขึ้นในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นอ่าหรือบางชนิดเนี่ยอาจจะชอบขึ้นในที่ที่มีอากาศร้อนนะคะการที่เราจะนำพืชมาปลูกเนี่ยจึงควรเลือกชนิดของพืชให้มันเหมาะสมกับอุณหภูมิของอากาศด้วยนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยเมล็ดพืชที่ต่างชนิดกันนะคะจะเจริญเติบโตเป็นต้นพืชที่มีลักษณะไม่เหมือนกันนะคะอ่า เขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ อ่าต่อมาเราเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพืชได้ยังไงอ่าโดยเราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพืชได้โดยวัดความสูงของลำต้นอ่าอาจจะใช้ไม้บรรทัดวัดอ่า แล้วก็การนับจำนวนใบนะคะอ่า และสังเกตขนาดและสีของใบเป็นต้นนะคะอ่า ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงเราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพืชได้ อ่า ก็คือพืชมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยนอกจากต้องอาศัยน้ำแสงและอากาศแล้วยังต้องอาศัยแร่ธาตุอาหารในดินด้วยนะคะ เป็นต้นเนาะทีนี้เนื้อหาจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูมีงานให้พวกหนูให้พวกนักเรียนทำด้วยนะคะคำถามก็คือให้ตอบคำถามดังต่อไปนี้เนาะมีสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งส่วนประกอบของเมล็ดมีอะไรบ้างอ่าในเนื้อหามีอยู่นะคะ ข้อที่สองการวัดการเจริญเติบโตของต้นพืชเนี่ยทำได้โดยสังเกตสิ่งใดอ่า โอเคนะคะ มีทั้งหมดสองข้อเนาะ สำหรับชั่วโมงนี้ ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ